สวัสดีครับเฮ็ดหยั่งในต่างแดนมื้อนี้ครับพี่น้อง Baophuthorn เฮาพาไปไหนดี
อันนี้มันมองส่องตัวเองอยู่
ใช่ ส่องตัวเองครับ Baophuthorn มื้อนี้เฮาพามาเล่นน้ำทะเลคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับไปไปเฮา Baophuthorn มากับทีมงานครับวันนี้ มากับทีมงานไอ้ต้นครับ
ทีมงานคุณภาพสูงครับ
ทีมงานคุณภาพสูงครับพี่น้อง มาตรงนี้นะครับพี่น้อง เขาอ่านออกไหม <laughs> ถามว่าอ่านออกไหม
รู้อย่างเดียวว่าก็ห้ามสัตว์เข้าเนี่ย
ห้ามใครเข้านะ
ห้ามสัตว์เข้า
เจ้าก็ว่าไปแล้วพ่อใหญ่เนาะ
ครับฮะผมไม่ได้บอกไม่ให้ลืมผมบอกว่า
วันนี้เฮามาย่างตามภูเสี่ยวซานครับพี่น้องภูเสี่ยวซาน
เหลืองแดงไม่จำได้
ภูเสี่ยวซานอากาศเย็นสบายแดดจ้าครับพี่น้อง
อามซื้อมา50จับซื้อเท่าไหร่นะ
35
35มีรูระบายนี่ผมซื้อมา100 กว่าก็มีรูระบายกันเลย
อะไรวะ
เนี่ย
อะไรนะรองเท้าผม5 บาท
ของ5 บาท
เฮ้ย
หนู2 บาท
ของผมมา100 กว่าก็มีรูระบายเหมือนกันตัว
ของหนูถูกกว่า
บิว
คืออย่างนี้ไม่น้ำแข็งไม่แตกใช่ไหม
ไม่
ไหน
ถ้าให้พี่ต้นถือถังน้ำแข็งมา
โอ้ยแล้วแค่ไม่มีแตกหรอก
ถังแตก
ถังแตก
ลองไหมล่ะท่าน
เนี่ยวันนี้ตื่นมารู้สึกขาโอ้โหหัวไหล่แม่งระบมหมดเลย
เบาวิวครับวิว
งาม
วิวป้ายเอ้า5 คนเรามากี่คนวะ
ใครคนพูดนะ
อีโหนงพูด
ใครบอก
ตัวเองไม่รอดหรอกแรง
ไม่
น้องเขาบอกบางคนลมพัดน้องเขาบอกบางคนลมพัดน้องเขาบอกบางคนลมพัด
โอ้โห ประชดหรือเปล่าวะ
หลุมที่5หลุมที่6ก็ได้ทำไมยากมันดีขนาดนั้น
ยางมาพอสนามกอล์ฟความพี่น้องปูนขวาขวา
ตาค้างหมดนะ
ฮะ
ตาค้าง
ตาค้างคืออะไรวะ
เบอร์ดี้กระป๋องเท่าไหร่วะ
โอ้ย16 หลุมใช่ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีนะดูลมก่อนดูลมก่อนลมมาตั้งแต่ดูลมก่อนนะ
อะไร ดูลมเพื่อ
เออมันจะตีมาใส่หัวกูได้ไม่ใช่อะไร กะเผื่อลมมาตีเตตอนตีลมหยุดเลยพอดีเลยแหมฟิว
ตีให้ลมตีไซส์นะ
หอย เขามีป้ายนะครับห้ามจับหอยนะครับห้ามจับหอย
น้าหนงห้ามจับนะหนง
คิวลิ่งอะไรวะเนี่ย แมริน
ห้ามแทง
อันนี้ระมัดระวังนะครับพี่น้อง ห้ามขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับห้ามขี่จักรยานห้ามทิ้งขยะ
ป่าได้ ห้ามส่งเสียงได้
ห้ามส่งเสียงดัง ตอนนี้เรามาเจอสนามกอล์ฟ
ดูที่มีลายไหนพอจะได้ตีจริงนะเช้านะ โอ้แต่ก็ไม่ช้านะกว่าจะมาถึงนี่ก็ดูเปิด7 โมง
เปิด6 โมง เปิด6 โมง
เปิด6 โมงได้อยู่
น้ำดำ ไม่ดำอ่ะ
เช้ามา
โอ้โดนก๊อกนี่ลูกก๊อกกระเด็น
อะไรนะลูกกอล์ฟกระเด็น
ว่าที่สนามเขา
โอ้ค่ะ มาม่า เอาขึ้นหรอมันมีโขดหินข้างหน้า
ต้องไปดูฝั่งขวาแล้ว
มีโขดหินข้างหน้า ไป พาที่มาเถอะ
พามาชมวิวพี่น้อง พามาชมวิว โอ้หินบานเลยเว้ย เอานี่ลงไม่ได้นี่ เอาได้มาถึงจุดหมายแล้วครับ จุดหมายหลังสนามกอล์ฟ เอาตรงไหนผู้ชำนาญ
ถ้ามาโซนนี้น่าจะได้
เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมาใช่ไหม เนี่ย
คลื่นจะแรงหน่อยนะ ลมมันจะแรง ไม่ถ้าสมมติอารมณ์มันดำลมมันจะแรง ก็ถือว่ารับอันนี้ก็ถือว่ารับลมเต็มๆมันนะ
เอามาฮอดสถานที่แล้วครับ พี่น้อง สถานที่ตกปลาตกหมึกครับวันนี้เฮาพากับผู้เชี่ยวชาญพาหาหมายครับวันนี้ตกหมดเลย ผู้เชี่ยวชาญพาเบิ่งหมายครับ งามงามครับ
ว้าวเรียบร้อยเรียบ
เบิ่งวิวทะเลข้างหลังผมครับพี่น้อง วิวทะเลข้างหลังงามงามครับ โอ้ เบิ่งทางบนเหนืองามครับวิวครับ จังคอยติดตามเบิ่งนะครับหาไม้ได้แล้วพี่น้องมานี่
บอกว่าดันไอ้พวกอะไรมากันอีกนะ ไอ้สองสามตัวนี่จะเลื่อนเดินมากันยังไงวะ
ในมิ้นท์หรือเปล่าวะ
นะ
ในมิ้นท์หรือเปล่าวะ
หรือเปล่าวะ
อะไรนะ
ไปหาหมอวะ
ได้ไงก็ว่าหนุ่มเดินลงแล้วพอดีเลย เย้
โอ้ยเหี้ยหนังอะ
เรามาเจอหมายใหม่นะครับ ขาวใหญ่ คิดแล้วว่าต้องมีตัววันเนี้ยต้องมีตัวแน่ๆต้องมีตัวแน่ๆไม่เชื่อไปถามโหน่งดูนะโหน่งบอกก็ต้องมีตัวเพราะเดี๋ยวเนินโหน่งเดินลงมาทางนู้นจะมีตัวแน่นอนลงไหมไม่ลงไม่ใจว่ะ แม่งไม่ได้ปลาแล้ววันนี้กลัว พูดไม่เพราะด้วย
อ๋อ
ตีตามลง มีได้มันน้ำดี
แล้วขึ้นไปทำไมน่ะลงมา เรื่องพี่น้องขึ้นไปยังน่ะ ลงมาลงมา
ดีนะ
ขอให้อภัยแล้วลงมา เดินทางไปต่อพี่น้อง ไปไหนน่ะ การเดินทางคือการเรียนรู้พี่น้อง อีกฝั่งของพระจันทร์
โอ้ถั่วลายแค่ต้องแห้งเดียวอะ
เนี่ยมันลงมาไม่ได้แล้ว
บรรยากาศทะเลออสเตรเลียครับ วันนี้เรามาปีนเดินหน้าผาเล่นครับเดินเขานะครับวันนี้ พวกเขาพามาดูเขาครับเดินเขา โอ้
ไม่น้องหาบ้านให้เขาจะพาลง
พามาชมวิวครับ
ถ้าผมไม่ได้สองคนนะมันต้องใส่อยู่ที่
ได้ ถ่ายหรือมันจะทำอะไร
ไม่ถามว่าตรงนี้เหมาะไหมเหมาะแต่ต้องตีจม ตีจมแล้วแบบตีแบบไกลๆเลย
ไปต่อ ข้าวเบิงวิวครับวันนี้ครับ พามาเบิงวิว วิวสวยงาม
มีอะไรเลย
ดูวิธีจับหมึกจับหมึกพี่น้อง
เหี้ย
ทำไม
หนวดมัน
ไม่อย่างว่ากีบมันอ่ะ กีมอ่ะกีมลอกตัวตีลอกป่า
ไม่ได้ไม่ได้
เวทก็มันกันไหม
มีสองตัวเหรอ
ตัวใหญ่ขนาดเลยก็
ตัวใหญ่อยู่
สวิงสวิงสวิง เบ็ดก็มันเอามาเหมือนกันไหม
นี่มันอยู่ตรงนี้มันย้ายไปแล้วเหรอ อ๋อไปรูเปลี่ยนรูไปแล้วเหรอ
กิมลอกไง
ได้ไหม
เอากิมลอกหัวมันออกมาเลย
เยอะป่ะ ให้มันออกมาก่อน
เหลวทั้งวันเหลวจ้ะ
ให้มันออกมาก่อน
ไปเถอะเด็กเด็ก เด็กน้อยเห็นของเล่น
อะไร
มันมาแล้วมันมาแล้วไล่มาแล้วไล่มันมาพี่ไล่มันมาพี่
นี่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 ข้างบนนี่ข้างบน
ไล่มันมาพี่ยัง
นี่นี่นี่
ไล่มันมาตีตื้นๆไปยัง
เอ้ย
เออนั่นน่ะเอาเลย
ปลาดาวปลาดาว
สวิงสวิง
ไปเจอเด็ก
เอาสวิงมาดิ
ได้แล้ว
เอาถังมาใส่นะเอาใส่ถังนะ
มันกินได้ไหมน่ะ
ปลาหมึกยักษ์นี่
ก็ปลาหมึกที่พี่อาทิตย์ได้ไงวันนั้นอ่ะ
กินได้ใช่ไหม เอาเลย ถัง
ไอหมึกไอแก เอาไปใส่ในไม่กินกุ้งขนาด
แต่ให้มันตายเลยมันจะได้ทำอะไรง่าย
เอาใส่น้ำมันหน่อยเอาใส่น้ำหน่อยน้อยเดียวหน่อยบอกว่ามันแช่
เย้
ทีนี้แหละอย่าเอาถุงนั้นใส่นะ เดี๋ยวจะเอาใส่เดี๋ยวมันจะคาว น้ำง่ายหรือเปล่า
ขอถ่ายหน่อยเด้อ
ไล่กัน
ว่าจะโป๊ะนะ
จะเหลือเหรอ
พี่จ่ายอยู่นี่ก่อนนะ พี่จ่ายอยู่นี่ก่อนนะ
ไม่แล้วก็ยิ้มให้กล้องด้วย
นี่มันน่า
ลืมเปิดกล้อง
พูดว่าอะไรหมี
ไม่รู้อะไรไม่รู้
หาทางลงพี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรกพี่น้อง
เดี๋ยวตัวแรก ปลาหมึก
เขาเรียกว่าหมึกอะไรครับตัวนี้ ต้นมะม่วงยังหมึกกระดองบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมึกกล้วย
ปลาหมึกยังไม่ตายนะครับ
ปลาหมึกยังไม่ตาย
หมึกอะไรไม่รู้
หมึกอะไรไม่รู้
ปล่อยอ่างข้างล่างเนี่ย
มันก็จะอยู่ให้
มาแล้วครับแต้มที่สองของวันนี้ เดี๋ยว
แตกแล้วเว้ยแตกแล้วเว้ย
สุดยอดครับสุดยอด
เดียว
ตัว5 บาทมา
แต่ต้นแกถืออะไรกลับนะ ในถังเนี่ย
ปลาหมึกเนี่ย
เงอ แกตกได้เหรอ
เขามาตกปลาหมึกกันแกมาตกเอาอะไรเนี่ย
ตกกุ้ง
แกก็ถือกุ้งกลับบ้านไง เขามาตกปลาหมึกกันเขาก็หิ้วหมึกกลับบ้าน
อ๋อ เป็นไงบ้างครับวันนี้ สัมภาษณ์หนะครับสัมภาษณ์หน่อย วันนี้
แก้วกระป๋อง
หมดเลยหมดเลย
หมดเลยใช่ไหมครับ หมดกุ้งหมดใช่ไหมครับ เอาไปสัมภาษณ์อีกคนนึงครับนี่คนบาปครับพี่น้อง มาย่ำไรได้ย่ำนันครับคนบาปเบิ่งเอาหนาคนบาป ไอ้หนาคนบาป
คลื่นมันแรงคลื่นมันแรงกว่านี้
คือมันแรง มาย่ำไรได้ย่ำนันคนบาป
คลื่นมันแรงแต่ก็ถือได้แต้มอยู่
เป็นไรไอ้สีเหลืองเนี่ยเอาสีเหลืองคนใหม่นี่ถือว่าโบแมนคนละคนตัวนะ
บวกเข้าไปนี่แต้ม
โอ้วันนี้มา เรามาบริปลาจากตัว <laughs> ปล่อยกุ้งไป2 ตัว
เอาดีกว่าดีกว่า
สัมภาษณ์นะครับปล่อยกุ้งกี่ตัว ยังไปสัมภาษณ์ไม่ได้ครับ
วางฉี่อยู่ครับแป๊บนึง
ขี่ที่ไหนล่ะ
ดูพระอาทิตย์ตกแล้วครับพี่น้อง
ไปครับกลับไปกินเบียร์ที่บ้านดีกว่า
ครับไปดีกว่า
มาเบิ้งผลงานมานี่ครับผลงานเดอะแก๊งครับ เราจะได้กี่ตัว ผลงานเดอะแก๊งได้สักมีครับ บ่ได้น้ำมูจากตัวดอก นี่ครับเดอะแก๊งได้สักมีครับ
พวกเราไปไหน
สำหรับมื้อนี้ Baophuthorn พาชมวิวอย่างเดียวครับมื้อนี้ครับ บ๊ายบายครับผม